พระธาตุนะครับ
ผู้ชมอีสานแซ่บอยู่ที่
ถวายหลวงปู่พระธาตุ
องค์พระธาตุนาดูนค่ะ
คุณแม่ให้เจ้าที่เขาถ่ายรูปให้ก็ได้นะครับเด้อถ่ายกับลูกกับหลาน
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงวันมาฆบูชางานนมัสการองค์พระธาตุนาดูนจะถูกจัดขึ้น
เจ้าที่เราบริการให้อย่างดีถ้าต้องการนะครับเนาะ
ซึ่งวันนี้อีสานแซ่บทูเดย์นะคะ ก็เดินทางเข้ามาสู่ใน
อ่า
ส่วนขององค์พระธาตุนาดูนแล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปกราบนมัสการกราบสักการะองค์พระธาตุนาดูนพร้อมๆกัน
จะไปสกอนถ่ายรูปง่ายแบบไปชักต่อก็ได้นะครับเออ ไอ้ดีกับว่าเอาทางที่น้ำเดิน
แล้วก็ชมบรรยากาศภายในงานด้วยค่ะ
ไอ้คุณหน้าที่เป็นคนถ่ายรูปกับมาถ่ายจากอนุโมทนาหันหน้าไปทางหลวงปู่พระธาตุนะครับอธิษฐานเอาอยากได้หยัง นะครับ อ่า อ่าถ้าพอท่านได้หลายผืนก็ล่อทีมงานให้ได้หลายผืนจักน้อยนะครับถ้าย่ำแน่นก็ อ่านะครับถ้าว่างๆก็ค่อยบริการเป็นครอบครัว แต่ว่าถ้าพี่น้องว่าทำบุญหลายก็ล่อกันจักน้อยนึงนะครับ อ่าใส่น้ำกันจักสี่หาเจ้าเก้าผืนสิบผืนก็ได้นะครับ เอิ้นเอาพี่น้องเด้อนะครับพ่อลุงเจ้าหน้าที่เฮา ถ้า เพิ่นอนุโมทนาสาธุเพิ่นอธิษฐานแล้วก็ ไปไปปากเลยครับปากที่กระเช้านะครับเจ้าหน้าที่เฮา เอามาเอิ้นเอาเพิ่นนะพ่อลุงเออควักมือเอา อ่าเสร็จแล้วก็ไปว่าง ไปวางผ้าไตรในกระเช้าครับกระเช้าลอยฟ้า อ่า ต้นดอกเงินก็ไปเสียบซีเสียบใส่มัดหญ้าคานะครับเด้อ เตรียมไว้พี่น้องที่เสียบมัดใส่มัดหญ้าคา นะครับปัจจัยของเฮาเงินทองผ้าไตรเฮาก็จะได้ ถูกนำขึ้นไปถวายหลวงปู่ พระธาตุนะครับ โดยแห้งโดยเฮียโดยแห้งพวกเขาเองซอยกันจับ ซอยกันดึงนะครับ ซอยกันจับซอยกันดึง เชือกนะครับเพื่อชักลอกกระเช้า เป็นการทำประปาแบบลอยฟ้าครับเป็นการทำประปา แบบลอยฟ้าคือผ่านกระเช้านะครับ ต้นประปาเฮ้าก็จะได้ เดินทางแล้ววันนี้อ้าวสิขึ้นแล้วครับ อยากได้รูปงามๆเด้อให้เจ้าที่ถ่ายรูปให้ได้ครับเด้อ มีกล้องก็ให้เจ้าที่ถ่ายรูปให้ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มาซอยกันกับครอบครัว ได้ดึงเชือกชักโยงสายใยรักสายใยครอบครัวนำต้นดอกเงินต้นผ้าป่าเฮ้าผ้าไตรนะครับไปถวายแก่หลวงปู่พระธาตุพี่น้องนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่มานะครับพี่ป้านาอานะครับจากหัวท่านบุญใจก็สอบถามเจ้าหน้าที่ปัจจัยท่านบ่ได้บ่ได้เอาให้เจ้าหน้าที่ยากนะครับเด้อท่านเอาลงกองบริจาคเลยลงตู้บริจาค นะครับลงตู้บริจาคแล้วก็ อ่านะครับ อ่าพี่น้องบางที่มานำกันสี่หาคนนะครับเอ่อหยอดใบร้อยใบเดียวน้ำกันก็ได้นะครับใบร้อยใบเดียวน้ำกันแล้วก็รับอ่าปัจจัยไอ้โทษครับรับต้นดอกเงินน้ำกันเลยก็ได้นะครับ มาน้ำกันก็ ถือว่าทำบุญผู้ละยี่สิบบาทก็ได้นะครับหาท่านหกท่านแบ่งร้อยกับบ่เป็นยังนะครับ ตามพี่น้องศรัทธานะครับ
บัตรมหาลาภ
ปัจจัยพี่น้องศรัทธาได้บุญคือกัน
บูชาหนึ่งร้อยบาท
สะสมไปทีละเล็กทีละน้อย
เป็นรุ่นที่เรียกว่า
ทำหลายได้หลาย
ชนะจน
ทำไปทีละน้อยก็สะสมไปนะครับ
ให้พี่น้องบรรเทามาบูชาค่ะ
มีมหาสมบัติจักรพรรดิไม่พร่อง
อนุโมทนาบุญ วันนี้เก้าสิบ
ได้ทำบุญทำทานไม่รู้จักหมดสิ้นสาธุขออานิสงส์แห่งบุญจงทำลายทุกกายใจให้เหือดหายทำลายมารตัณหาให้พินาศขอให้ทุกสรวันสักสูง
แต่ว่าเป็นบุญที่สองอาจารย์ อาจารย์แรกที่เห็นศาสตร์นี้
ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายภัยพิบัติทั้งปวงมีอายุยืนยาวสาธุ
พวกเรากี่กอง เชิญค่ะเชิญค่ะ เหลือแค่สิบองค์นะคะสำหรับรุ่นมหาราบ
มีโชคลาภ สาธุ มีความสุขสิริสวัสดิ์เจริญต่อไปทั้งในปัจจุบันการอนาคตและภพหน้าขอให้หนูได้เป็นผู้ที่มีธรรมะ
อัน สิต้องอันนี้บอก
ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์พูนสุขทุกประการ
พอสิแรก บูชาทาเวศ อันแม่เอาเงินมาให้แลกแม่ ห้าร้อย
อ่า
แลกตรงหันเด้อค่ะ
พิธีการนะครับพี่น้อง
แลกไปเข้าเดียวเด้อ
ก็ต้องไปล่อมายามไหนเวียนยามนั้นเลยนะครับก็ต้องไปล่อพระเจ้า
จ้ะ สำหรับท่านใดนะคะจะบูชา
เสียเวลา
ถวายครูบา
มายามไหนเวียนยามนั้นเวียนได้หมดเลย
ดูทางนี้มาทางนี้ก็ได้
เขาก็ต้องไปล่อพิธีการเอาจังพี่น้องมาเมื่อนี้แหละ มาเมื่อนี้กับเวียนเมื่อนี้แหละพี่น้อง มาเรียกมาไม่ก็มาเวียนใหม่อีกอะไรพี่น้อง เอาเวลาเป็นที่ตั้งเอาความสะดวกเป็นที่ตั้ง ไม่ต้องไปยึดไม่ต้องไปยึดติดที่ยัง พี่น้องมาย่ำใดอยากสิทำบุญ มาทำได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่เปิด พระบรมธาตุนั้นเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเปิดให้พี่น้องมากราบไหว้นมัสการได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพียงแต่นมัสการมันจะมีสิ่งที่ไม่รับตรงนี้ พี่น้องตามปกติตามปกตินะครับตามปกติ ลอยตำรวจอยู่นะครับ มันขนาดหนึ่งแค่อบตสอบตอยู่ สาธุสาธุมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ตันเด้อ
ไม่ขออนุญาต
นี่ วัน นี้ นี่ละน้อง ท่าน สุขคนน้อง พร้อมถึงพันละจ้าน้อเพิ่นได้โมทนาไว้เป็นปัจจัยหนึ่งพันบาท
ดังนั้นพี่น้องอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทกับชีวิตนะครับ
โอ้ เจ้าได้รับประยกย่องเป็น
ทำบุญไว้ได้หลายนะครับทำบุญไว้ได้หลาย
ผู้ใหญ่ดอก ราชการขั้นสูงสามขึ้นตัวลุกอาปา
บุญเขาต้องใช้เป็นบุญเฮาทำนะครับเป็นบุญเป็นบุญกับเฮา
บ่ได้ทำดอก
ทำดีได้ดีนั่นคือบุญอย่างแรกแล้วนะครับ
แก้มเก็บ
คนทำดีก็ได้ดี
ขอให้คนดอกวันนี้ดอกน้ำโยดอกตรงเลย
ทดแทนนะครับ พี่น้องครับไฟกับบ้านไฟฟ้าของเฮานะครับยินดีให้บริการ พี่น้องตลอดนะครับเก่าวัดเก่าขึ้น อ่าท่านมา แล้วแล้วนะครับเรียกคำว่าถามเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เฮาก็ติดตอบคำถามให้ว่าเฮ็ดจังใดแน่นะครับ เขามาทำบุญได้อย่างสบายใจนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางนะครับเข้ามาเรื่อยๆ พี่น้องระวังหัวพี่น้องกันด้วยครับเด้อพี่น้องที่เดินไปเดินมาระวังศีรษะ หน่อยนึง นะครับ หยอดตู้แล้วขอรับตู้กับเงินขอรับผ่านไตนะครับเด้อ
ค่ะคุณผู้ชมสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวกราบนมัสการองค์พระธาตุนาดูนที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เรื่องราวดีๆมีมาฝากคุณผู้ชมเสมอวัฒนธรรมแห่งนครจำปาสีที่พระธาตุนาดูนแห่งนี้ พุทธศาสนิกชนพี่น้องประชาชนหลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศเพื่อที่จะกราบนมัสการองค์พระธาตุนาดูนแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม พี่น้องประชาชนท่านไหนอยากจะเดินทางมากราบนมัสการองค์พระธาตุนาดูนเชิญตามรอยช่องอีสานแซ่บทูเดย์เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบหรือเปล่าคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะทริปต่อไปจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหน ติดตามได้ในช่องอีสานแซ่บทูเดย์ทริปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ